โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม SurrounDead อีกเช่นเคยนะครับ จาก part ที่แล้ว เราก็ได้ปืนสีเหลืองมา เดี๋ยววันนี้เราจะนำไปเล่นนะ ภารกิจของเราวันนี้ ก็จะเป็นการทำลายรังซอมบี้อีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวเราจะไปทำลายรังนี้กันต่อเลยนะ เดี๋ยว mark จุดก่อน เอาสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้เลยนะครับ นี่นะปืนทองที่เราได้มา กระบอกนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะนำไปเล่นกัน ตอนนี้เราอยู่ในแคมป์ของผู้รอดชีวิตนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมก่อน นี่ฮะ ผู้รอดชีวิตทั้งหมด ที่เรามาอาศัยอยู่กับเขานะฮะ นี่ นี่ มีเจ้า เจ้าตูบด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราเล่นกับมันก่อน นี่ เอาเลิกเอาชัยฮะ อืม น่ารัก โอเคฮะ เอาเพื่อนเรา ว่าไงเพื่อน โอเค โชคดี โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจ ทำลายรังซอมบี้กันเลย นี่ เราจะไปด้วยรถ ที่เราขโมยรถตำรวจมา จุดหมายของเราอยู่ตรงนี้ โอเค ไปกันเลยครับก็จาก part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ไปทลายรัง จนได้ปืนทองมากระบอกหนึ่ง เจอ บอสตัวใหญ่สองตัวนะ ตัวหนึ่ง drop ปืนทอง อีกตัวหนึ่งไม่ได้ drop เดี๋ยวเราไปทลายรังนี้กันเลยนะภารกิจของเราในวันนี้ ไม่รู้ว่ารังนี้จะตึงหรือเปล่านะ แต่เรามีปืนดีมาแล้วนะ ไม่น่าจะยาก จุดตรงนี้จะเป็นจุด อ่า เขาเรียกอะไรนะ พวก อ่า กัมมันตรังสีนะ แต่เราจะอ้อมไป ตรงนี้จะเป็น อ่า ที่กัมมันตรังสีนะ กัมมันตรังสีนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้ เราต้องมี ไอ้ตัวกรองตรงนี้นะฮะ ถึงเราจะเข้าไปได้ ไม่งั้นเลือดเราจะลดตลอดเวลานะครับ ถ้า ผู้ชมจะเข้าไป ต้องมีหน้ากากกันแก๊สตัวนี้ก่อนนะ ถึงจะเข้าไปได้ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปค้นกัน มันก็มีของดีด้วยนะ แล้วก็อาจจะมีปืนม่วงนะ เนี่ยฮะ มันจะดังแก๊บๆ นี่ มันเป็น กัมมันตรังสีนะ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์เลยฮะ เคลียร์ลูกกระจอกก่อนเหมือนเดิมนี่มาแล้ว นี่ฮะ มันจะ เนี่ย มันจะเขียวๆ ตายากด้วย อืม เราจะไม่หนีขึ้นรถแล้วนะ ถ้าไม่จำเป็น เราจะ เราจะไม่โกงมันนะ ซอมบี้ คือถ้าเราแบบ วิ่งขึ้นรถนี่ ซอมบี้ลูกกระจอกนี่จบเลยนะ นอกจากจะเป็น ซอมบี้ตัวใหญ่นะ มันถึงจะตีเรา โอเค มาแล้ว ซอมบี้ ซอมบี้วิ่งเร็ว อืม เดี๋ยวผมขอเคลียร์ลูกกระจอกมันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปค้นกัน ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจหลักนะฮะ เออ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะฮะ พื้นที่แบบนี้มันจะมีกับระเบิดเต็มเลยนะ อารมณ์เหมือนแบบมันเป็นค่ายพักของทหารนะครับ ทหารก็จะวาง กับระเบิดไว้นะ เต็มเลย ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมลองยิงก่อนนะ เชี่ยไป แล้วผมลองยิงให้ดูนะ ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า นี่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินดูให้นะ ทดสอบนะ มันมีนะ นี่นี่ไง เดี๋ยวก่อนนะ ขอเคลียร์ซอมบี้ก่อนนะ เฮ้เฮ้นี่ฮะ ที่ผมบอกนี่ฮะ ตายได้นะนี่ แล้วเราล่อมันมา ล่อมันมาให้ดูข้างหลังก่อนเรามี นี่ฮะนี่ เดี๋ยวเราล่อมันดาโดนระเบิดนะ ไม่รู้ว่ามันจะโดนโดนหรือเปล่านะ ถอยก่อนนะครับตาม นี่ เละสิครับ นี่ เห็นไหมฮะ ระวังด้วยนะ มีอีกหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ นี่ด้วยฮะเห็นไหมฮะ มันเป็นค่ายแคมป์ทหารเก่านะ เหมือนทหารเขาจะวาง ระเบิดไว้นี่เดี๋ยวผมเคลียร์ สบายใจ โอเคเดี๋ยวเราค้นกันเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมีของดีหรือเปล่านะครับ ปืนเดี๋ยวเราเอาไปขายได้นะ เต็มเลย ไม่เอาละ เราเก็บอันนี้ไปดีกู แป๊บหนึ่งนะครับ ย่อย เอาเอาเอา เอาเอาเอา มาไง ยิงเลย เราเก็บเราเก็บอันนี้นะ มันเป็นเหมือนกระเป๋าใส่อาวุธนะ แล้วเราก็เก็บได้ เอาไปขายได้นะ แต่ไม่อยากเก็บเข้ากระเป๋า อืม ของเดิมไม่เอาละ รถอะไร โอ้ เดี๋ยวเรามา อาชีพเก่าครับ นี่ เห็นไหม บอกอาชีพเก่าปุ๊บได้เลย ล้อเล่นไม่ใช่ มันเป็นการใช้พิกพิกล็อกนะ ในการแงะ โอเคพวกนี้ไม่เอานะ อันนี้เหมือนเป็นปืนพลุไฟนะยิงขึ้นไปนะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู ไม่รู้มีลูกหรือเปล่า นี่ฮะยิงเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ อันนี้อันนี้ใช่ใช่ลูกมันไหม แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่มีลูกนะ ทิ้งไปเลยฮะเสียเวลา น่าจะเคลียร์หมดนะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจหลักของเรา โอเค น่าจะโอเคหมดแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปทำภารกิจหลักของเราเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราวิ่งไปรถกันนะ ระหว่างทางถ้าเจออะไรเราอาจจะจอดแวะดูนะ พวกแคมป์โดรนเนี้ย มันก็จะดับของดีๆมาให้เรา เอาเอา เตลิดรถ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรังโจรเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ รังซอมบี้นะ นี่เป้าหมายเราอยู่แล้วนะ ภารกิจของเรา อืม เราถึงภารกิจของเราแล้ว โอ้โห แล้วมันจะมืดอะไรเนี่ย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง อ๋อ ชนกวงตายชิบหาย บาปกรรมได้แท้ นี่นะ ภารกิจ ล้างรัง ซอมบี้ อันนี้มันยังไม่รู้ตัวนะแต่เรามาแล้ว ยังไม่รู้ความชิบหายของพวกมันนะ นี่นะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ลูกกระจอกมันเหมือนเคยนะ โอเค เริ่มจากไอ้ไอ้หลอนนี่ก่อนเลยฮะ นี่ฮะ ลูกซองเราเรียก เราเรียกซอมบี้ได้ดีครับ นี่ อาจจะได้ มากันทีเดียวเลยนะ เอา ไปไหนหมดนะ อุตส่าห์ใช้ปืนลูกซองนะ อืม ขอขอขอวนดูก่อนนะครับ มันหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยรังนี้ อือหือ รังนี้ เหมือนจะมีแค่เส้นเดียว เราจัดการเลยดีกว่า มาแล้วครับ เดี๋ยวเราใช้ปืนใหม่ยิงเลยนะแม่งนะปืนเรา โอ้ได้เอาเอาชิบหายหมดจะใช้ปืน ปืนใหม่เรา นี่มา ยิงกวงเกะกะ เกะกะยิงให้หมด เติมเติมกระสุนต้องเติมอย่างนี้นะ เสียเวลาชิบหาย มาแล้วครับเกิดมาแล้ว ยิงยิง นี่ปืนเรา โคตรเท่ มาสิครับ เดี๋ยวมี เดี๋ยวน่าจะมีตัวใหญ่ออกมานะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มีเกิดไหมมีนี่ไง ผุดออกมาจากดินเลยนะครับนี่ เอาติดปะไม่ติด รีบเก็บครับ เดี๋ยวเราดูค้นตรงนี้ก่อน ไม่มีของดอกนะ เก็บครับ โอเคเอาเอา เอา โอเค เดี๋ยวเรา ทำลายรังซอมบี้นี้ตัวใหญ่มันน่าจะออกมานะครับ ค้นของ ดูก่อนนะ มีสายตรงไหนไหม อืม โอเค เดี๋ยวเราใช้ลูกซองเคลียร์เร็วดี มีไหม มีไหม เตรียมหนีเลยนะ มันมาแน่นี่ไง นี่ไง เอาแล้วครับ วิ่ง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  เรา part นี้เราจะไม่โกงเราจะไม่ขึ้นรถแล้วนะ มานี่ มีไหม นี่ตัวใหญ่นะ แล้วตัวใหญ่มันไปไหน ปกติมันจะมีตัวใหญ่อยู่ อยู่พื้นที่ละ ละที่นะที่เป็นรังซอมบี้ แต่รังนี้ยังไม่ โอ้เยอะเหมือนกัน ต้องปืนรัว รอบนี้ไม่โกงนะไม่ขึ้นรถ ยิงเลย เราวนดูตัวใหญ่ก่อน มันน่าอาจจะติดบั๊กอยู่นะ จังหวะนี้เปลี่ยนลูกกระสุน เอาละครับมันมาแล้ว เอ้า แล้วติดอันนี้ด้วย เรื่องอะไร ชอบติด ติดเชื้อนะ ติดเชื้อนะครับ เอ๊ะ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาค้นตรงนี้กันต่อเลย ไม่รู้จะดรอปหรือเปล่านะครับ ว้าว โชคดีอีกแล้วครับ ได้ปืน อืม ปืนที่เราได้ เอาแล้วครับ หมอกลงแล้วครับ น่าจะมีเรื่องแล้วครับ แต่เราต้องรีบกลับแล้วนะ ไม่รู้หมอกอะไรนะครับ ลางไม่ดีนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ อืม โอ้ หมอกอะไรลงมาก็ไม่รู้ แต่แปลกใจว่าทำไมมันไม่มีตัวใหญ่นะ เดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงแคมป์ของเราแล้วนะ แคมป์ผู้รอดชีวิต จากที่เราทำภารกิจล่า ทำลายรังซอมบี้นะฮะ เราก็กลับมาแล้ว part นี้เราก็ยังไม่เจอปืนทองใหม่นะ ก็ยังเป็น ใช้ปืนทองตัวเดิมอยู่นะ เดี๋ยว part หน้านะฮะ เราจะไป ทำลายรังซอมบี้อีก เช่นเคยนะฮะ อืม ที่เราทำไปนะ ทำลายตรงนี้ไปนะครับ ตอนนี้ได้หายไปแล้วนะฮะ อืม แล้วต่อไปเราจะอาจจะไปทำตรงนี้หรือตรงนี้นะฮะ และใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ